ถ้าเราถูกมีดบาดที่ส่วนไหนก็ตามของร่างกาย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือรอบแผลแดง บวมเล็กน้อย อาจร้อนบริเวณแผล และเจ็บ โดยทั่วไปแล้วอาการที่พูดมานี้ คือการตอบสนองต่อการอักเสบ คิดว่าเราทุกคนต้องเคยเกิดบาดแผล และมีอาการเหมือนที่บอกไปแล้ว แต่ไม่ได้จำแนกอาการที่เกิดขึ้นว่าเกิดได้ยังไง เราจะทราบแค่เพียงว่าแผลเกิดการอักเสบ ซึ่งแสดงว่าต้องมีเชื้อโรคอยู่ที่บาดแผล กลุ่มอาการทั้ง 4 แบบนี้เป็นการตอบสนองของร่างกายต่อการอักเสบ หรือ inflammatory response ที่จะอธิบายต่อไปนี้เป็นนกลไกหรือกระบวนการที่ทำให้เกิดอาการตามที่เรารู้สึกได้เหล่านั้น บริเวณที่มีการตอบสนองต่อการอักเสบเป็นเหมือนสนามรบของระบบภูมิคุ้มกันที่เป็นด่านแรก ซึ่งเป็นหน้าที่ของผิวหนัง เยื่อเมือกของเหลวในร่างกาย การตอบสนองต่อการอักเสบก็เกิดจากการกระทำของด่านแรกด้วย ที่ไวรัสหรือแบคทีเรียสามารถเข้าไปในเนื้อเยื่อของเราได้ แล้วอยู่รอบๆเซลล์ของเรา ภูมิคุ้มกันก็จะส่งเซลล์ออกมาต่อสู้ดังนั้นบริเวณที่มีการอักเสบจึงเป็นบริเวณที่มีการต่อสู้กันระหว่างเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันกับเชื้อโรค ซึ่งก็มีกระบวนการต่างๆเหมือนกับที่ได้อธิบายไปแล้ว ชนิดเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันก็ได้อธิบายไปแล้ว แต่กระบวนการที่ก่อให้เกิดการอักเสบที่แสดงออกให้เห็นผ่านทางเนื้อเยื่อที่เกิดการแดง บวม ร้อน และเจ็บนั้นยังคงมีการศึกษากันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นกระบวนการซับซ้อนที่เกี่ยวข้องกับหลายๆปัจจัย แต่ในที่นี้จะพูดในประเด็นทั่วๆไปถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการแดง บวม ร้อน และเจ็บ เราจะเริ่มจากเซลล์ผิวหนังที่ตัดผิวหนังตามขวาง และเห็นกระบวนการที่เกิดขึ้น ภายในชั้นเซลล์ ด้านบนนี้เป็นด้านนอกของร่างกาย ภายในชั้นผิวหนังมีเซลล์อื่นแทรกอยู่ด้วย ได้แก่ mast cell นี่ก็ mast cell เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวประเภทหนึ่ง คล้ายกับเบโซฟิล พวกนี้จะอยู่ใต้ผิวหนัง ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการรับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาจากทางด้านนอก แล้วก็ยังมี dendritic cell ที่ได้พูดถึงบทบาทหน้าที่ และการทำงานของมันมาแล้ว คงจะยังจำกันได้ เซลล์ก็แทรกตัวอยู่ระหว่างเซลล์ผิวหนังด้วย มันมีคุณสมบัติดีที่สุดในการไปกระตุ้น Helper T cell อย่าลืมว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทเลย เพียงแต่มันยื่นไซโตพลาซึมออกไปคล้ายเดนไดรต์มันเป็นฟาโกไซต์และอยู่ใกล้กับด้านนอกของเซลล์ มันจับเชื้อโรคที่ผ่านเข้ามากิน แล้วนำเสนอแอนติเจนบนผิวเซลล์เพื่อแจ้งข่าวต่อไปให้กับ Helper T cell นี่คือลักษณะของผิวหนังที่มีสุขภาพดี ระหว่างเซลล์ในชั้นถัดลงมา มีของเหลวแทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อ เรียกว่า interstitial fluid เป็นที่สะสมของสารอาหารจากระบบเลือดเพื่อไปเลี้ยงเซลล์ มีอากาศจากระบบหายใจ แล้วสารเหล่านี้ก็จะเข้าสู่เซลล์ สารอาหารและออกซิเจน แพร่ออกจากหลอดเลือดฝอยที่มาเลี้ยงบริเวณผิวหนัง มาดูที่หลอดเลือดฝอยที่อยู่ที่บริเวณผิวหนัง เซลล์สีชมพูคือ endothelial cell ซึ่งเป็นเซลล์บุผนังหลอดเลือดฝอย และนี่เป็น endothelial cell ที่อยู่ทางด้านล่าง จะเห็นเป็นท่อ แต่ภาพนี้ตัดผิวหนังตามขวางและตัดผ่านหลอดเลือด นี่คือ endothelial cell เป็นเซลล์บุผิวของหลอดเลือด ในหลอดเลือดมีเลือดไหลผ่าน มีเซลล์เม็ดเลือดแดง เลือดไหลจาก artery ทางด้านซ้ายไป vein ทางขวามือ เม็ดเลือดแดงก็ปล่อยออกซิเจนออกมา และก็ยังมีเม็ดเลือดขาว ล่องลอยในกระแสเลือด เลือดที่ออกมาจากหัวใจก็จะส่งผ่านเข้ามาเลี้ยงที่ผิวหนังด้วย แล้วออกซิเจน สารอาหารและโปรตีนบางชนิดก็แพร่ออกมาจากหลอดเลือดฝอยเข้าไปอยู่ในของเหลวรอบๆเซลล์ แล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันระหว่างเซลล์กับของเหลว สมมุติว่าเกิดบาดแผลที่ผิวหนัง เป็นแผลที่ถูกตะปูตำ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีใครเอาตะปูมาแทงเราทะลุผ่านผิวหนัง แบบนี้ ตะปูสกปรกมีเชื้อโรคเกาะอยู่มากมายหลายชนิด มีแบคทีเรียเกาะอยู่เยอะแยะมากมาย ตะปูนี้แทงทะลุผ่านผิวหนังที่เป็นด่านแรกของการกำจัดเชื้อโรค ดังนั้นแบคทีเรียก็หลุดออกมาล่องลอยอยู่ในของเหลวรอบเซลล์ ตะปูที่แทงลงมาก็ทำอันตรายต่อเซลล์ผิวหนังด้วย ที่ตำแหน่งตะปูแทง เซลล์ผิวหนังที่บาดเจ็บก็จะปล่อยสารเคมีออกมา สารเคมีนี้ทำหน้าที่เป็น messenger ไปส่งข่าว โดยออกมาอยู่ในของเหลวรอบเซลล์ สารเคมีนี้เรียกว่า คีโมไคน์ เป็นคำที่ใช้เรียกโมเลกุลของสารเคมีที่เซลล์หลั่งออกมา คีโมคือสารเคมี ไคน์หมายถึง kinetic คือเคลื่อนที่ได้ ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งข่าวหรือ messenger เมื่อมันหลั่งออกมา เซลล์หลั่งคีโมไคน์ออกมาหลายชนิดและเป็นจำนวนมาก ที่ mast cell มันอาจถูกกระตุ้นโดยตรงจากสนิมที่ตะปู หรือจากคีโมไคน์ที่เซลล์หลั่งออกมา หรือสารที่แบคทีเรียหลั่งออกมา มันสามารถปล่อยสารเคมีออกมาจากเซลล์ได้ เมื่อมันเข้ามาในร่างกายเรา ไม่ว่าเป็นสารจากไหนก็ตามที่สามารถกระตุ้น mast cell ได้ มันจะหลั่งฮิสตามีนออกมา แทนด้วยจุดสีชมพูนะคะ นี่คือฮิสตามีน ซึ่งชื่อฮิสตามีนดูคล้ายกับแอนตี้ฮิสตามีนที่เป็นยาที่กินเพื่อลดน้ำมูกเมื่อเราเป็นหวัด เพราะฮิสตามีนเป็นสารสำคัญที่ทำให้เกิดการอักเสบ การที่มีน้ำมูกไหล คัดจมูกเป็นผลมาจากการตอบสนองต่อการอักเสบ ส่วนสารต้านฮิสตามีนหรือแอนตี้ฮิสตามีนมันพยายามจะยับยั้งการอักเสบที่เกิดขึ้น อาการที่แสดงออกมาเป็นผลมาจากการตอบสนองต่อการอักเสบ นี่ก็เป็นด่านแรกในการกำจัดเชื้อโรค ไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย ฮิสตามีนมีบทบาทยังไงในการอักเสบ มันเข้าไปใน endothelial cell หรือเซลล์ที่บุผนัง capillary ทำให้เซลล์แยกตัวออกจากการยึดเกาะกัน มีผลให้หลอดเลือดขยายตัวขึ้นเรียกว่า dilation ตัด endothelial cell ออกก่อนนะคะ จะได้เห็นชัดเจนขึ้น เมื่อมีฮิสตามีนเข้ามาทำให้ endothelial cell แยกตัวออกจากกัน หลอดเลือดฝอยจึงขยายขนาดขึ้น ด้านนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วทำให้เกิดการบวม เนื่องจากของเหลวในเลือดตรงบริเวณที่หลอดเลือดขยายจะรั่วออกมา เรียกภาวะหลอดเลือดขยายตัวว่า vasodilation เม็ดเลือดแดงมาสะสมรวมตัวกันหนาแน่นที่บริเวณนี้ เพราะสูญเสียของเหลวออกไป มีเม็ดเลือดขาวมาอยู่ด้วย ผนังหลอดเลือดฝอยมีรูเกิดขึ้น ทำให้สารต่างๆรั่วออกไปได้ง่ายขึ้น จากที่โดยปกติมันออกมาไม่ได้ นี่เป็นผลมาจากฮิสตามีนที่ mast cell หลั่งออกมา แล้วเข้าไปในเซลล์บุผนังหลอดเลือดฝอย ทำให้เซลล์แยกตัวออกจากกัน หลอดเลือดขยายตัวของเหลวในเลือดรั่วออกมา ต่อมาคีโมไคน์หลั่งจากเซลล์ที่บาดเจ็บ สารจากแบคทีเรียแทนด้วยจุดเขียว คีโมไคน์แทนด้วยจุดสีฟ้า เข้ามาบริเวณ endothelial cell คีโมไคน์จะดึงดูดนิวโทรฟิลซึ่งมันเป็นฟาโกไซต์ด้วย สามารถจับเชื้อโรคกินได้ และนิวโทรฟิลก็อยู่ในหลอดเลือด มันจะเดินทางเข้าไปหาคีโมไคน์โดยมันเคลื่อนที่ออกทางรูระหว่าง endothelial cell ที่แยกตัวออกจากกัน เซลล์นี้เป็นนิวโทรฟิล เริ่มจากมันจะกลิ้งไปบนผนังของหลอดเลือด จะเรียกกระบวนการนี้ว่า margination เกาะไปตามผนังหลอดเลือด แล้วแทรกตัวผ่านรูของผนังหลอดเลือดฝอย เรียกว่า diapedesis หรือ extravasation หรือ immigration แต่ที่แน่ๆคือมันแทรกตัวของมันผ่านรูของผนังหลอดเลือดฝอย นิวโทรฟิลจะเคลื่อนที่ออกจากหลอดเลือดมาอย่างมากมาย ไปสู่บริเวณที่มีคีโมไคน์แล้วมันก็จับแบคทีเรียเหล่านั้นกินด้วยวิธีฟาโกไซโตซิส หรืออาจเก็บเซลล์ที่เสียหายกินด้วย เริ่มมีการต่อสู้เกิดขึ้นแล้ว ในเวลาเดียวกัน dendritic cell ซึ่งเป็นฟาโกไซต์อีกชนิดหนึ่งจะจับแบคทีเรียกิน แล้วเอามานำเสนอที่ผิวเซลล์ที่หลอดเลือดบริเวณที่ของเหลวรั่วออกไป เม็ดเลือดแดงก็มาคั่งรวมกันอยู่ มี B เซลล์ T เซลล์อยู่ด้วย มันก็จะออกจากหลอดเลือดด้วยวิธีเดียวกันกับนิวโทรฟิลแทรกตัวออกทางรูของผนังหลอดเลือด การตอบสนองแบบนี้ จึงเป็นแบบ specific ดังนั้นในภาพรวมทั้งหมดที่อธิบายมา เกี่ยวกับการตอบสนองต่อการอักเสบ คือการต่อสู้กันของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันกับเชื้อโรค ซึ่งเกิดที่ผิวหนังที่เป็นด่านแรกของการกำจัดเชื้อโรค ร่วมกับการตอบสนองแบบ non-specific ที่ไม่สนใจว่าเชื้อโรคชนิดใดจะเข้ามา ได้แก่ นิวโทรฟิล และมีเซลล์ในระบบ specific คือ B เซลล์และ T เซลล์ที่ทำงานร่วมกัน ต่อมาจะพูดถึงโปรตีน ล่องลอยอยู่ในน้ำเลือด แทนด้วยจุดสีเหลือง เมื่อมีการตอบสนองต่อการอักเสบเกิดขึ้น โปรตีนเหล่านี้จะถูกกระตุ้นขึ้น แล้วมันจะไปทำหน้าที่เหมือนทำความสะอาด บริเวณที่มีการตอบสนอง มันจึงอยู่ในแบบ non-specific ไปช่วยฆ่าแบคทีเรีย โปรตีนนี้เรียกว่า complement มันล่องลอยไปตามของเหลว จัดเป็น non-specific แบบด่านแรกในการต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาและนี่ก็เป็นภาพรวมแบบกว้างๆให้เห็นว่า มีของเหลวออกมาจากหลอดเลือด มีเม็ดเลือดขาวออกนอกหลอดเลือด เข้าสู่ของเหลวรอบเซลล์ ของเหลวที่รั่วออกมานี้เรียกว่า exudate ทำให้เกิดการบวม แดง แล้วตามมาด้วยร้อนและเจ็บ